ปลาข้อน้อยปลาข้อน้อยลงท่อ ปลาข้อน้อยเอาไปปล่อยจ้าเอาไปปล่อยเอาไปปล่อย ดูดิ มีแต่ปลาข้อน้อย ปลาลูกเคาะ มีแต่ปลาข้อน้อย นี่หอยสีทองเดี๋ยวจะไปเลี้ยงนะจ๊ะหอยสีทอง สวยงามสีเหลืองอร่าม ตัวน้อยน้อยเนี่ยตัวน้อยน้อย ตัวน้อยน้อยตัวน้อยน้อย ส่วนตัวนี้เป็นหอยลูกผสม อันนี้เราจะเก็บไว้ ต้มแล้วก็บางส่วนก็เอาไปให้น้องเป็ดเอาตัวนี้น้อยให้น้องเป็ดกิน ไปให้น้องเป็ดกินเพิ่มแคลเซียมเพิ่มโปรตีน เนี่ยสีเขาก็ออกจะเป็น เหลืองๆหน่อยๆแต่มันน่าจะเป็นลูกผสม เยอะมาก เยอะมากมายนี่หัวเริ่มเตอ ใหญ่มากหอยใหญ่ หอยใหญ่หอยใหญ่หอยใหญ่ อันนี้ปลาช่อนใหญ่ลงท่อ อันนี้จะเอาไปเอ้อ เอาไปเอ้อนะมีแมงอันนี้ด้วย ตัวยาวๆแมงอีหยังก็ยาย แมงละงามแมงอันนี้ไม่ใช่แมงละงามด้วยแมงน้ำโมนะ แมงน้ำโมเนาะยายเนาะตอนแรกตอนแรกมันจะเป็นแนวเด่นเนาะ แนวยาวเห็นไหมมันก็จะหดตัวลง ยาวตัวใหญ่ แมลงป่อ เขากำลังเข้าตัวโม่ง นี้หลังจากที่เราเอาหอยมาทุบเนาะเราก็จะไปให้กับน้องเป็ดผสมกับรำข้าว อันแน่ๆกับปูกับปูผู้ใดอยากได้ทักมาเด้อ กับปูสดๆจากนาเลยได้เนี่ยเอาไปทำปูดองได้ ไปทำปูดองได้นะจ๊ะสวยๆสวยๆงามๆกับปูหน้าแล้ง จึงจึงดึงจึงจึง มีแต่ตัวใหญ่ๆน่ากินนะเนี่ย ดูดิ งามมากอ่ะ มันไม่ใหญ่มากพอดีคำพอดีแซ่บ ลูกคอกไปปล่อยกันเลยไปปล่อยในสระ สระน้อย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 น้ำเริ่มจะแห้งแล้วแต่เราก็เอามา ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะครับจะรอดหรือไม่รอดก็ตามธรรมชาติได้เลยรอดไม่รอดรอดไม่รอดดูสิปลาบ่อนปลาบ่อนปลาบ่อน ปลาบ่อนนะจ๊ะนะจ๊ะน้ำเริ่มจะแห้งแล้วเมษานี้ จะได้กินปลาเด้